สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นช่องการพูดคุยเกี่ยวกับดวงของแต่ละลัคนาราศี โดยจะเน้นไปที่เนื้อหาด้านการเงินการงานความรักและสุขภาพ ที่ฟังได้เข้าใจง่ายๆ และกระชับ โดยจะอ้างอิงจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวประจำลัคนาราศีของท่านเพื่อการวางแผนที่ดี และเพื่อความระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิตของทุกท่านครับ ในคลิปนี้เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดวงสำหรับชาวกันย์ประจำเดือนธันวาคม 2568 นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ดาวประจำตัวของชาวกันย์คือดาวพุธ 1. ภาพรวมประจำเดือนธันวาคม 2568 เป็นเดือนที่เน้นหนักไปที่เรื่องบ้าน ครอบครัว การเงินที่มาจากการทำงานหนัก และการจัดการทรัพย์สิน เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการจัดระเบียบชีวิตส่วนตัวและฐานะการเงินก่อนสิ้นปี เดือนแห่งฐานรากและความมั่นคง พลังงานส่วนใหญ่มุ่งไปที่ภพพันธุ ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยความเป็นอยู่และรากฐานของชีวิตทำให้คุณให้ความสำคัญกับเรื่องส่วนตัวและครอบครัวเป็นพิเศษ แม้จะเป็นเดือนที่เน้นความมั่นคง แต่ดาวประจำตัวและดาวสำคัญดวงอื่นที่โคจรอยู่จะสร้างความกดดันเล็กน้อยให้คุณต้องปรับตัว และใช้ความสามารถในการวิเคราะห์แก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินและหนี้สิน เป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายกับการจัดการเรื่องส่วนตัว การเดินทางใกล้ๆ และการติดต่อสื่อสารที่ถี่ขึ้น 2. การงานและอาชีพ ความสำเร็จมาจากการบริการและการเจรจา การงานมีความก้าวหน้าและมั่นคงดี โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์ การจัดระเบียบและการบริการจะได้รับผลตอบแทนที่ดี คุณต้องทำงานอย่างหนักและทุ่มเทอย่างต่อเนื่องในเดือนนี้ แต่ความทุ่มเทนี้จะนำมาซึ่งความมั่นคง และผลตอบแทนทางการเงินที่คุ้มค่าในระยะยาว ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ควรระมัดระวังการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ร่วมงาน ควรใช้ความละเอียดอ่อนในการพูดคุยเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น 3. การเงินและรายได้ เน้นการชำระหนี้สินและการจัดการทรัพย์สิน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการจัดการเรื่องหนี้สินการเงินที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืม หรือการชำระคืนต่างๆ จะมีความชัดเจนมากขึ้น รายได้จากทรัพย์สิน มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ หรือรายได้ที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมรดก ค่าใช้จ่ายเพื่อครอบครัว อาจมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือการดูแลครอบครัว ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและคุ้มค่า คำแนะนำ ใช้ความสามารถในการจัดระเบียบของคุณมาวางแผนการเงินในระยะยาวหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายตามอารมณ์และเน้นการออม 4. ความรักและความสัมพันธ์ ความรักที่ต้องการความเข้าใจ ความสัมพันธ์จะมั่นคงมากขึ้นหากคุณสามารถให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่รักและครอบครัว คนมีคู่อาจมีเรื่องให้ต้องพูดคุยหรือตัดสินใจร่วมกันเกี่ยวกับบ้านที่ดินหรือทรัพย์สินร่วมกัน ความรักจะเน้นไปที่ความมั่นคงและความผูกพันในครอบครัวมากกว่าความโรแมนติกหวือหวา คำแนะนำ อย่าลืมแสดงความรักและความอ่อนโยนต่อคู่ครอง เพราะความเครียดจากเรื่องงานอาจทำให้คุณดูเป็นคนจู้จี้หรือตึงเครียดเกินไป คนโสด มีโอกาสในการเจอคนที่ถูกใจแต่ความสัมพันธ์มักจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนหรือการติดต่อสื่อสารทางไกล ควรให้เวลาในการทำความรู้จักและวิเคราะห์อย่างรอบคอบตามแบบฉบับของคุณ 5. สุขภาพและข้อควรระวังสุขภาพที่ต้องใส่ใจ ความเครียดจากการจัดการเรื่องส่วนตัวและการงานอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ ควรระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารระบบย่อยอาหารและลำไส้ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของชาวกัน และควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นในบ้านหรือขณะเดินทางระยะสั้น คำแนะนำควรหาเวลาผ่อนคลายด้วยการทำกิจกรรมที่คุณรัก เช่นการจัดบ้าน การทำสวน หรือการใช้เวลากับสัตว์เลี้ยง การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลทางจิตใจและร่างกายได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวในราศีเกิดของท่าน และความเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต่างๆ ในจักรราศี ขอให้ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย และมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ